นายทักษิณชินวัตรทำท่าว่าชีวิตนี้จะตายตาหลับหากเห็นเมืองไทยให้มีบ่อนถูกกฎหมายได้สำเร็จสมใจเสียทีเป็นโครงการที่ผลักดันมาตั้งแต่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปีมาโวจนมาถึงตอนนี้กลับมาเป็นพ่อนายกรัฐมนตรีก็ยังคงแสดงอาการงุ่นง่านอยากผุดกาสิโนให้ได้ร่างกฎหมายกาสิโนถูกเขียนออกมาเรียบร้อยแล้วตั้งเป้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วภายในปีหกแปดแต่ว่าทักษิณก็คือทักษิณคนเดิมสนุกกับอำนาจจนออกลูกโฉงฉางไม่ต่างจากที่เคยทำพลาดในอดีตหลายต่อหลายเรื่องร่างพระราชบัญญัติธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรซึ่งมีกาสิโนรวมอยู่ด้วยจากการที่ได้อ่านก็พบข้อบกพร่องหรือจุดอ่อนมากมายเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังเรื่องแรกไม่ใช้ระบบประมูลเสนอราคาแข่งกันแต่ใช้ระบบออกใบอนุญาตการไม่ใช้ระบบประมูลเปิดช่องให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันงาบกันแบบหวานคอเพราะสามารถรับเงินใต้โต๊ะปิดห้องเจรจาต่อรองใครให้ผลประโยชน์ผู้มีอำนาจมากที่สุดคนนั้นก็ได้ไปขนาดการประมูลงานราชการที่ว่าพยายามให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็ยังมีการทุจริตล็อกสเปคกันโครมๆมาตลอดและระบบออกใบอนุญาตไม่ต้องยื่นซองประกวดราคาจะไปเหลืออะไรไม่มีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นประชาชนในพื้นที่ซึ่งจะเปิดคาสิโนนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทางกรรมาธิการของสภาเคยเสนอไว้เมื่อนายทักษิณมองข้ามหัวประชาชนในพื้นที่จะทำให้ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนอาจเกิดแรงต้านจากประชาชนกลุ่มที่ไม่ต้องการให้มีคาสิโนผุดขึ้นในจังหวัดของเขาแต่ก็นั่นแหละทักษิณคงคิดว่าโปรเจกต์นี้อยากทำมานานถ้าไม่ทำก็คงตุยตามไม่หลับก็คงซูซีทำไปให้มันเสร็จแบบเส้นทางจะเป็นอย่างไรช่างแม่มันผลลัพธ์สำเร็จก็พอประชาชนช่างแม่ติดตามข่าวสิบสี่แบบนี้ได้ที่คิงโพธิ์ดำ